บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สามความรู้ที่คุณต้องสอนลูกก่อนลูกจะโต ความรู้แรกก็คืออิลมุลกิตาบิวัสซุนนะห์ ความรู้แห่งคัมภีร์ และปรัชญาชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือความรู้แห่งอัลกิตาบ คัมภีร์อัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺได้ให้มนุษย์ยุคสุดท้ายจำเป็นจะต้องใช้อัลกุรอานในการดำเนินชีวิต นี่เป็นความรู้เราจะมีความรู้หลากหลายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าหากปราศจากหรือไม่รู้ศาสตร์แห่งคัมภีร์แล้วไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าหมายถึงประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงดังนั้นอิลมุลกิตาบจำเป็นต้องรู้อิลมุสซุนนะห์หรืออิลมุลฮิกมะห์ ความรู้แห่งซุนนะห์แนวทางการดำเนินชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าปรัชญา คำสอนอันลึกซึ้งของท่านนบีเราจำเป็นจะต้องรู้แล้วก็ สอนให้ลูกหลานของเราได้รู้ก่อนที่เขาจะโตแล้วก็พลาดโอกาสในความรู้เหล่านี้ ความรู้ประการที่สองซึ่ง ถัดลงมาหรือว่าเป็นความรู้ที่ มันมีอยู่ในกุรอานและซุนนะห์อยู่แล้วแต่ว่าผมแยกย่อยออกมาเนื่องจากเป็นความรู้ที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนั่นคือ การรู้จักตัวเอง เป็นวิชาที่อาจจะไม่ได้มีสอนตามโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยทั่วๆไปจะสอนให้เรารู้จักคือมนุษย์ถูกสร้างมา ให้มีความแตกต่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บะลากอดบะลา อัลลอฮฺบอกว่า บะลากอดิรีนะอะลาอันนุซาวียะบะนานะ อัลลอฮฺสามารถที่จะให้มนุษย์มี ลายนิ้วมือที่เท่ากันได้หมายถึงว่ามนุษย์มีลายนิ้วมือที่แตกต่าง ไม่เท่ากันแต่ละคนมีความแตกต่างอัลลอฮฺสามารถทำให้เหมือนกันได้แต่อัลลอฮฺไม่ได้ทำให้เหมือนนัยยะของอายะก็คืออัลลอฮฺทำให้มนุษย์ได้เหมือนกันได้แต่อัลลอฮฺเข้าใจตรงกันข้ามก็คือมนุษย์มีความแตกต่างอัลลอฮฺไม่ได้ทำให้มนุษย์เหมือนกัน แสดงว่าเราจำเป็นต้องรู้จักตัวเราเองเป็นอย่างดี ว่าเราชอบอะไร เรามีความถนัดอะไรเราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับ คนในสังคมอย่างไรได้บ้างอันนี้เป็นความรู้ที่เราต้องรู้จักตัวเอง ครูนะครับจะในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยก็ตามเนี่ยอาจจะสามารถหรือในครูชีวิตครูในชีวิตประจำวันที่เป็นพ่อแม่เองก็ตามอาจจะสามารถแนะแนว บอกหรือไกด์ไลน์ได้แต่ว่าคนที่ต้องเรียนรู้ด้วยกับตัวเองก็คือตัวเราเองที่ต้องเรียนรู้ถามหัวใจของตัวเองว่าเราชอบอะไร เราถนัดอะไรทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเติมเต็มให้กับชีวิตเรารู้สึกดีซึ่งแน่นอนว่าบนพื้นฐานของการสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนบนพื้นฐานของการ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นความรู้ที่สองก็คือการรู้จักตัวเองที่เราจำเป็นต้องมีแล้วก็สอนให้ลูกของเราเนี่ยได้เรียนรู้จักตัวเองอย่าไปเลียนแบบคนอื่นอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้เป็นตัวตนของเราแล้วก็ไปเลียนแบบคนอื่นก็ไม่มีประโยชน์ แต่อย่างใดและความรู้ประเภทที่3หมวดที่3ก็คือความรู้ด้านการเงิน เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งที่สำคัญในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยอาจจะไม่ได้มีสอนในเรื่องเหล่านี้ นะฮะแต่เป็นความรู้ในโรเบิร์ตคิโยซากิคนเขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเขาบอกว่าเป็นความรู้ที่สำคัญความรู้เรื่องการเงินการเงินส่วนบุคคลโดยเฉพาะ นะฮะไม่มีสอนที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยเพราะอะไรฮะเพราะอาจจะเราอยู่ในยุคที่มีโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ในยุคอุตสาหกรรมที่เขาจะผลิตคนมา ผลิตคนออกมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้คนตอบสนองโจทย์ของอุตสาหกรรมโรงงานบริษัทห้างร้านต่างๆนะฮะแต่ยุคอุตสาหกรรมมันได้ผ่านพ้นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้มันต้องมา ยืนด้วยกับลำแข้งของตัวเองดังนั้นความรู้เรื่องการเงินสำคัญมากๆบางคนอาจจะมีทักษะด้านอาชีพสามารถหารายได้ได้มากอย่างเดียวไม่เพียงไม่พอเพราะอะไรฮะเพราะทาง อาชีพหรือว่ารายได้เนี่ยถ้าเรามีมากอย่างเดียวแต่ไม่รู้จักบริหารการเงิน เงินมันก็จะไม่เหลือไม่รู้จักเก็บออม ไม่รู้จักบริหารค่าใช้จ่าย ไม่รู้จักธุรกิจการทำธุรกิจหรือไม่รู้จักการลงทุนบางคนเก็บเงินได้เป็นก้อนใหญ่นะแต่เอาไปลงทุนแล้วเงินหายไปกับตาก็มีดังนั้นความรู้ด้านการเงินโดยเฉพาะการเงินส่วนบุคคลเราจำเป็นต้องเรียนรู้ บริหารรายรับยังไงเรามีทักษะในการหารายได้แล้วใช่ไหมฮะเราต้องรู้จักบริหารค่าใช้จ่าย ต้องรู้จักเก็บออมอย่างเช่นบางคนไม่รู้ว่าเงินต้องมีเงินออมนะอย่างน้อย6เดือนอย่างน้อย3เดือนอย่างมากก็คือ12เดือนสมมติเราใช้เดือนละ 30,000 ก็คูณไป3 6 18ก็ 180,000 ต้องมีเงินออมเป็นต้นเพราะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อฉุกเฉินอะไรต่างๆแต่บางทีเราไม่ได้ถูกสอนในเรื่องเหล่านี้บางคนพอได้เงินมาแล้ว แยกไม่ออกพอเงินมาก้อนหนึ่งแล้วเอาไปลงทุนแล้วขาดทุนเพราะไม่มีความรู้คือไม่ได้เก็บไว้ออมก่อนแล้วก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ ในด้านอื่นๆเงินที่มีความจำเป็นการรักษาไข้เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรต่างๆนี่คือ3ความรู้นะครับที่ตกผลึกมาและอยากที่จะบอกกับพี่น้องนำเสนอกับพี่น้องว่าเป็นความรู้ที่เราต้องรู้เองแล้วก็สอนลูกหลานของเราให้รู้สรุปคือ1ความรู้จากกุรอานและสุนนะห์อันนี้รวบรวมความรู้ทุกอย่าง2คือการรู้จักตัวเราเอง นะฮะและ3คือความรู้ด้านการเงิน3ความรู้นี้เราต้องรู้แล้วก็ต้องสอนให้ลูกหลานของเราเรียนรู้ครับใครชอบเนื้อหาแบบนี้พี่น้องพิมพ์คำว่าชอบมาอินชาอัลลอฮ์ผมจะผลิตคอนเทนต์แบบนี้มาให้พี่น้องเรื่อยๆครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์